โจทย์ข้อนี้นะก็จะคล้ายกับรูปแบบโจทย์ที่เราได้เคยทำกันมาก่อนหน้านี้แล้ว ฉะนั้นเนี่ยใครยังไม่เคยฝึกลองทำเองเนี่ยก็อยากให้ฝึกนะก็อยากให้ฝึกนะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเวลากระบวนการที่เราเริ่มต้นทำอะไรเนี่ยมันจะมีคำถามเกิดขึ้นในใจเราอะว่าเอ๊ะทำแบบนี้ถูกไหมเอ๊ะทำแบบนี้ใช่หรือเปล่า อยากให้ลองทำดู อยากให้ลองทำดูนะ เพราะว่าถ้าเราตอบคำถามนะตอบคำถามที่เราสงสัยได้กับตัวของเราเองแล้วเนี่ยเราจะมีความมั่นใจเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ โจทย์ข้อนี้เขาพูดถึงแม่ค้าที่เขาขายมะม่วง เขามีการขายมะม่วงไปนะ ขายครั้งแรกแล้วก็ขายครั้งที่สองนะ แล้วก็ถามว่าจะเหลือจะเหลือนะมะม่วงอยู่กี่กิโลกรัม เรามาเริ่มต้นเลยนะครับในส่วนแรก ส่วนแรกเนี่ยก็คือแม่ค้ามีมะม่วงอยู่ ยี่สิบ กิโลกรัมนะนี่ก็คือมะม่วงที่มีอยู่ จากนั้นเนี่ยเขาก็ขายไปนะ ขายไปนะ ขายไปครั้งแรกก็คือสี่เศษสามส่วนสี่กิโลกรัมนี่คือครั้งที่หนึ่ง เสร็จแล้วก็ขายไปครั้งที่สอง ครั้งที่สองก็ขายไปอีกห้าเศษหนึ่งส่วนสองกิโลกรัมอ่านี่คือขายครั้งที่สองนะ แม่ค้าจะเหลือมะม่วงกี่กิโลกรัมถามหาสิ่งที่เหลือละเห็นปะว่ากี่กิโลกรัมแน่นอนไอ้สิ่งที่เหลือเนี่ยเรากำหนดให้เป็นตัวแปรใช่ปะก็คือตัว x นะครับอ่ะมาเขียนเลยนะครับ มะม่วงที่เหลือ มะม่วง ที่เหลือ เหลือเท่าไหร่ เหลือ x ถูกต้องปะเราไม่รู้นะ เราไม่รู้นะ ก็เป็นสิ่งที่โจทย์ถามหาด้วย แล้วก็สมมุติตัวแปรไปก่อนเลย เป็นตัว x เดี๋ยวเราจะมาเขียนโครงสร้างของสมการกัน แม่ค้ามีมะม่วงอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่ ยี่สิบ กิโลกรัม ถูกต้องมาอ่ะ มาเริ่มต้นเลย ทั้งหมด ทั้งหมดก็คือมะม่วงที่มี อ่ะ ทั้งหมดก็คือมะม่วงที่มี เท่ากับ เอาไปทำอะไรบ้าง เอาไปขายใช่ไหม ขายครั้งที่หนึ่ง อ่า นี่คือการขายครั้งที่หนึ่งอ่ะ ถัดมาก็ไปขายต่อ ขายครั้งที่สองอ่ะ ขายครั้งที่สอง เหลือไหมเหลือ อ่ะ เหลือมะม่วง นี่คือโครงสร้างของสมการ ซึ่งเราจะเอาตัวเลขกับตัวแปรเนี่ยมาแทนลงในนี้นะ เริ่มต้นตรงนี้ให้ได้ เริ่มต้นตรงนี้ให้ได้ ถ้าเริ่มต้นบรรทัดนี้ได้นะ สำเร็จไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเป็นการแทนค่าแล้วก็การคิดเลขนะ อ่ะ ทั้งหมดมีเท่าไหร่ ดูดิ ดูดิ ยี่สิบ กิโลกรัม แทนค่าเลยนะ ยี่สิบ หรือ สองร้อย เนี่ย ยี่สิบ นะ อ่ะ ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบ กิโลกรัม ขายครั้งที่หนึ่งเป็น สี่ส่วน สี่เศษสามส่วนสี่กิโลกรัมนะ อ่า ขายครั้งแรกนะ สี่ เศษสามส่วนสี่กิโลกรัม นี่คือครั้งที่หนึ่ง ใส่ตัวเลขให้ถูกนะ ถัดมาขายครั้งที่สอง ห้าเศษหนึ่งส่วนสองกิโลกรัม ห้าเศษหนึ่งส่วนสองกิโลกรัม โอเค ขายครั้งที่สอง แล้วมันก็จะมีมะม่วงที่มันเหลืออยู่ ซึ่งแน่นอนเรากำหนดเป็นตัวแปรแล้วใช่ไหม ก็คือตัวแปร x แบบนี้นะครับ มาลุยเลยแก้สมการนะครับ ก่อนอื่นเนี่ย เดี๋ยวเราจะรวมตัวนี้ก่อน เนี่ย ไอ้คู่นี้ก่อนนะ เนี่ย แต่ก่อนรวมทำให้เป็นอะไรก่อนนะ เศษเกิน โอเค มาเริ่มต้นเลย อันนี้ ยี่สิบ เท่ากับ มาดูพร้อมกันทุกคนสี่คูณสี่เป็นสิบหก สิบหกบวกสามเป็นสิบเก้าเราได้ตัวแรกก็คือสิบเก้าส่วนด้วยสี่นี่คือตัวที่หนึ่งนี่คือตัวที่หนึ่งบวกด้วยอ่ะตัวที่สอง ห้าคูณสองเป็นสิบบวกอีกหนึ่งเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดส่วนด้วยสองอ่าแล้วก็บวก x นะโอเคได้บรรทัดนี้ออกมาแล้วนะ จากบรรทัดนี้นะครับจากบรรทัดนี้เราจะต้องรวมเศษส่วนตัวนี้ก่อนนี่คู่นี้ คู่นี้ปัญหาเหมือนเดิมเลยปัญหาเหมือนเดิมเลยเป็นปัญหาของเรื่องเศษส่วนใช่ไหมว่าไอ้เจ้าตัวส่วนเนี่ยมันไม่เท่ากันจะคูณไขว้ก็ได้นะครับหรือปรับตัวส่วนโดยใช้คอรนอก็ได้แต่ครูเห็นตรงนี้แล้วมันก็ไม่ได้ยากอะไรใช่ไหมเพราะสองเนี่ยทำให้เป็นสี่ก็เราก็แค่คูณสองเข้าไปทั้งเศษและส่วนโอเคเดี๋ยวเรามาคูณสองเข้าไปนะเราจะได้เป็นยี่สิบครูค่อยๆทำให้ดูทีละบรรทัด สิบเก้าส่วนสี่บวกกับสิบเอ็ดส่วนด้วยสองเราคูณสองเข้าไปเลยทุกคน คูณสองเข้าไป นักเรียนสังเกตอะไรอย่างหนึ่งป่ะการคูณสองของครูนะตรงนี้นะ ครูจะไม่ใช้เครื่องหมายคูณเพราะครูกลัวกลัวว่าเดี๋ยวมันจะไปเหมือนกับตัวแปรตัวนี้อ่ากลัวว่าเดี๋ยวมันจะไม่เหมือนกับตัวแปรแล้วก็ เราจะเริ่มงงแล้วก็แยกไม่ออกว่าอันไหนคูณอันไหนตัวแปรฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยใส่วงเล็บดีกว่า อ่ะบวกกับ x นะ อ่ะเขียนต่อยี่สิบ เท่ากับ อันนี้เป็นสิบเก้า ส่วนสี่อ่ะจะคูณแล้วนะบวกกับเท่าไหร่สิบเอ็ดคูณสองเป็นยี่สิบสอง สองคูณสองเป็นสี่แล้วก็บวกกับ x ตัวส่วนเท่ากันยังเท่ากันแล้วนะครับให้เราเอาตัวเศษมาบวกกันได้เลย อ่ะบวกนิดนึงสิบเก้าบวกยี่สิบสองบวกในใจได้ไหมเป็นเท่าไหร่เป็นสี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดส่วนด้วยสี่แล้วก็บวก x อ่ะมาย้ายข้างแก้สมการกันดีกว่านะครับเราจะย้ายตัวนี้ไปนะครับตัวนี้เครื่องหมายข้างหน้ามันเป็นบวกใช่ป่ะ เราย้ายไปเราต้องย้ายไปเป็นลบ บรรทัดถัดมาเราก็จะได้เป็นยี่สิบลบด้วย สี่สิบเอ็ดส่วนด้วยสี่ เท่ากับ x นะ โอเคจากตรงนี้ทำไงต่อนะเรามาแก้ตรงนี้คิดเลขตรงนี้นะเราก็คูณไขว้ดีกว่าอันนี้ยี่สิบก็คือยี่สิบส่วนด้วยหนึ่งอ่ะคูณไขว้พร้อมแล้วเริ่มต้นได้ ยี่สิบคูณสี่อ่ะตัวแรกนะลบกับ สี่สิบเอ็ดคูณหนึ่ง สี่สิบเอ็ดคูณหนึ่งส่วนด้วยอันนี้ขอเขียนสี่เลยแล้วกัน หนึ่งคูณสี่ได้กลายเป็นสี่นะครับ ได้เท่ากับ x อ่ะมา ยี่สิบคูณสี่ได้เป็นแปดสิบป่ะแปดสิบป่ะอ่ะเขียนแปดสิบไปทุกคน แปดสิบ ลบกับสี่สิบเอ็ด ส่วนด้วยสี่ เท่ากับ x นะครับ แปดสิบลบสี่สิบเอ็ดได้เป็นสามสิบเก้า สามสิบเก้าเอาเขียนเก้าก่อนทำไมอ่ะสามสิบเก้าส่วนด้วยสี่ เท่ากับ x นะครับอ่ะเราลองมาดู choice สิเอ๊ะ choice มันเป็นอะไรหมดเลย จำนวนคละหมดเลยใช่ปะเราก็พยายามปรับมันให้กลายเป็นจำนวนคละอ่ะท่องสดคูณแม่สี่แต่ไม่ให้เกินสามสิบเก้าเรารู้ว่าสี่สิบเป็นสี่สิบใช่ไหมแสดงว่าต้องเป็นสี่สิบเก้าอ่ะสี่สิบเก้าได้เท่าไหร่ สี่สิบเก้าได้สามสิบหกอ่ะสี่สิบเก้าได้สามสิบหก สามสิบหกลบอ่าเอาสามสิบเก้าลบสามสิบหกเหลือเศษเท่าไหร่เหลือเศษสามเหลือเศษสาม สามส่วนอะไรสามส่วนสี่ เท่ากับ x แบบนี้นะ โอเคสรุปคำตอบกัน ดังนั้นจะเหลือมะม่วง x คือมะม่วงที่เหลือนะจะเหลือ มะม่วง เท่ากับเท่าไหร่เท่ากับเก้าเศษสามส่วนด้วยสี่หน่วยเป็นอะไรเนี่ย หน่วยเป็นกิโลกรัมอ่ะกิโลกรัม กิโลกรัม โอเคเรียบร้อยแล้วตอบข้อที่สาม